ระวัง เกมนี้ประกอบด้วยประเพณีพื้นบ้านจีนดั้งเดิมมาก บางฉากมีเรื่องราวแปลกๆทำให้ตื่นตระหนก ซึ่งอาจสร้างความไม่สบายใจให้แก่ผู้เล่น เยาวชนที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรเล่นภายใต้การดูแลของผู้ปกครอง ขอแนะนำให้ผู้ที่เป็นโรคหัวใจ ป่วยทางจิต ความดันโลหิตสูง สตรีตั้งครรภ์ และผู้ที่ไวต่อการตื่นตระหนก หวาดกลัวและตกใจง่ายออกจากเกมทันที โปรดอ่านประกาศอย่างละเอียดและยืนยันก่อนเล่นเกม ไอ้เชี่ยโคตรขี้โม้เลย เกมอย่างนี้เนี่ยนะ วันนี้กูพามึงอยู่เกมเชี่ยนี่ วิวาห์ใบสั่งตาย นี่ไม่ใช่เกมไทย แต่เป็นเกมจีน เกมมันออกแนวแบบ puzzle อะไรพวกเนี้ยอะ <laughs> นี่ชื่อพระเอกเหรอเนี่ยนิ่งจีฟูเฮียยังไงก็ช่างกูจะเรียกมึงว่าไอ้ฟูแล้วกันนะ มีเนื้อเรื่องให้กูอ่านด้วย นี่กูต้องอ่านจริงๆใช่ไหมเนี่ย ตอนที่พ่อแม่ของกูนั้นให้ไปพบกับภรรยาหรือเมียนั่นแหละ ที่จะแต่งงานด้วยในอนาคต กูรีบปฏิเสธอย่างเสียงแข็ง นี่มันยุคสมัยไหนแล้วมันยังจะมีคนทำตามวัฒนธรรมโง่ๆนี่อีกเหรอไอ้เหี้ยเกมแม่งเป็นภาษาจีนด้วยกูจะรู้เรื่องไหมเนี่ยหลังจากที่พ่อแม่กูตายหาไปกูจะไปเยี่ยมครอบครัว พ่อแม่มั่นหมายให้ตรงตามปรารถนาของพวกท่าน กูก็ต้องเสียใจ เสียใจมากที่กูไม่ได้มาเร็วกว่านี้ เมียมึงมาสุดยอดใช่ไหมล่ะ ความรักของกูน่ะไม่เกี่ยวอะไรกับพรหมลิขิตอะไรทั้งนั้น เป็นความรักแบบแรกพบแบบเจอหน้าปุ๊บโอ้โหนี่แหละเนื้อคู่สแตงเลยเชี่ยแตงปวดหัวชิบหาย ช่วงนี้แม่งมึนหัวบ่อยๆ ต้องเป็นเพราะเหล้าของเพื่อนๆแน่ๆหายใจเข้าลึก อย่าทำขายหน้าในวันรับเจ้าสาวเด็ดขาดไอ้เหี้ยสักพักเดินเข้าไปแม่งแดกเหล้า แปลกจังเมื่อกี้เสียงคนเต็มเลยเสียงคนเต็มเหี้ยอะไรกูยังไม่ได้ยินเหี้ยอะไรเลยผูกเชือกตายไว้ต่างหากนี่ต้องเป็นความคิดของโมชีแน่นี่มึงโทษเมียตัวเองเหรอเนี่ยไอ้เชี่ยชั่วว่ะแต่ก็ดีอ่ะฮะแล้วก็ต้องหาของมาตัดใช่ไหม point and click นี่นะง่ายๆโอ้โหนั่นเมียมึงนะโมชีในที่สุดเราจะได้อยู่ด้วยกันแล้วกูรู้สึกเหมือนฝันไปเลยใช่ฟูมึงฝันน่ะเชิญบ่าวสาวเข้าพิธีหนึ่งคำนับฟ้าดินสองคำนับพ่อแม่พ่อแม่เมียโอเคพ่อแม่เมียกูตายหาเรียบร้อยเกิดอะไรขึ้นทำไมแค่แป๊บเดียวฉากมันก็เปลี่ยนสามคำนับกันละกันกูหันหน้าไปกูคงโดนเมียหักคอสินะนั่นไงไอสัตว์เกิดที่อะไรขึ้นโมฉีคุณอยู่ไหนนิ่งจีฟูนบีบแขนตัวเองเหี้ยโคตรเจ็บเลยนี่ไม่ใช่ภาพลวงตาอำกันเล่นอย่างนั้นเหรอไม่มีเวลาสนใจเรื่องพวกนี้แล้วต้องหาโมฉีก่อน What ไอ้เหี้ยห่วงเมียมากกว่ากลัวผีอะเนี่ยเออดีจริงๆเดินหาของดีกว่านั่นตัวอะไรไม้ขีดไฟตัวเหี้ยเนี่ยไอสัตว์ลูกกอกนี่คือลูกกอกประเทศจีนเนี่ยแปลกเกินไปละทำไมคนกระดาษถึงหนักกว่าหินล่ะออกแรงเยอะขนาดนี้เลยมันยังไม่ขยับเลยเหมือนในกระดาษจะขออังเปาอังเปาเหรอเดี๋ยวกูหาให้แล้วกันนะไอเด็กเหี้ยลองสำรวจรอบๆดูซิว่ามีอะไรไหมมีแป้งฉีกขาดอยู่ในถาดนี่กล่องปริศนาอ๋อเทียนได้เทียนมาแล้วอ่ะบนต้นนี่ก็เป็นกระดาษหมดเลยนี่มันเรื่องเหี้ยกันเนี่ยมึงถามกูจะไปรู้ไหมไอ้สัตว์แล้วก็จุดไฟโอเคจุดได้3อันไหนดูซินี่กูต้องแคปไว้ใช่ไหมเนี่ย5 2 7 1 3 9เรียบร้อย โอ้เชี่ยอะไรเนี่ย ซองอังเปานี่มันว่างเปล่า ตรงนี้วะ โอ้โห อะไรอีกวะเนี่ย puzzle เต็มไปหมดเลยไพ่นกกระจอกพวกนี้เหมือนจะวางไว้ที่นี่นะเฮียแล้วกูเล่นไพ่นกกระจอกไม่เป็นกูจะรู้ไหมเนี่ย สามอักษรพอดี 3 2เอ้าโอเคแล้วก็หาต่อกุญแจไขตรงไหนวะ นี่ปะ ไม่ใช่อันนี้ อ๋อนี่ได้ละ ประกอบแบงค์ simulator โอเค เรียบร้อย เสร็จ ได้แบงก์กาโมมาแล้วโอเคแล้วก็ไปให้เด็กเชี่ยนั่น อ๋อต่อเงินใส่ไปในอังเปาใส่เข้าไป เอาล่ะไอเด็กเชี่ยเอาอังเปากูไป แล้วไปไกลส้นตีนหายไปแล้ว เป็นไปได้ไงหรือว่าจะเป็นเด็กเชี่ยไงไอ้สัตว์จะเป็นผีหรือคนกูก็ไม่กลัวทั้งนั้นเอาโมชีขึ้นมาพระเอกไม่ติดผีนี่หว่าไอสัตว์ไปประตูโอเคหุ้ยเหี้ยชิบหาย ตามเมียงไปกันสิวะ เจ้าสาวชุดขาวกำไลยังอยู่ในกล่องโต๊ะของโถง อยากให้ไปเอามาอย่างนั้นเหรอกำไลมึงกำไรแต่กูไม่กำไรเนี่ยสิปัญหาอยู่ในห้องโถงเหรอ เอ๊ะคำแนะนำช่วยกูหน่อยสิเฮียช่วยไม่ได้ด้วยอ่ะพยายามด้วยตัวเองจะเป็นไรวะ เอ้าเข้าทางนี้ได้เหรอเนี่ย โอ้เจอกุญแจโอเคแล้วก็เปิดตู้นี้ไงเจอกรรไกรละแล้วก็มาตัดอันนี้ เราก็ได้ผ้าโง่ๆมา แล้วก็เอาผ้าไปเช็ดหน้าพ่อแม่ของโมฉี เมื่อกี้รูปภาพมันหน้าอย่างนี้เหรอ กูไม่รู้กูไม่สนด้วยไอ้สัตว์มึงบอกไม่กลัวผีนี่โอเค สัญลักษณ์ที่หนึ่งแคปไว้แคปไว้ คนในรูปล่ะกูไม่สนไอ้สัตว์เอาเชี่ยคนในรูปหายจริงด้วย อันนี้ต่อ เรียบร้อย ได้เชี่ยมาเนี่ย คันสั่ง เหมือนจะรู้แล้วให้ไปทำอะไรต่อ เชี่ยตกใจไม่ทัน คนกระดาษสองคนนี้คือคุณลุงคุณป้า ไม่สิตอนนี้ต้องเรียกว่าพ่อแม่แล้ว ถ้าทั้งสองคนเป็นห่วงโมชีงั้นเหรอ จะหาตัวให้เจอ จะให้เธอไม่เป็นอะไรเด็ดขาด ได้โปรดพระเอกกลัวผีหน่อยก็ดีแม่งห่วงผู้หญิงมากกว่าอะไรสิอีก เกี่ยวนี้ เอามานี่ เอามานี่ ฮ่าธนู แล้วก็เอาธนูยิงลูกโป่ง อะไรอ่ะ นี่ไงได้ผีเสื้อมาแล้ว ผีเสื้อตรงนี้อีกอันนึง เกี่ยวลงมา ครบ ใส่เข้าไป ได้กำไลมาแล้ว ประตูเปิดแล้ว โมชีน่าจะรออยู่ข้างใน โมชีอยู่นี่เองเหรอ เป็นห่วงคุณแทบแย่ อย่าเข้ามาใกล้มัน วัด โมชีทำไมมีสองคนล่ะ เออดีเลยได้เมียสองคน คนนั้นไม่ใช่ฉัน อย่าเข้าไปใกล้เธอเด็ดขาดโหเสียงแมนมากมาหายไปแล้ว หายตัว เชี่ยมันอยู่ข้างหลัง มันอยู่ข้างหลังเธอแล้วโมชี ระวัง เนียโมชี อะไรคือเนียโมชี จื้อฟูช่วยจะด้วย ไปที่หมู่บ้านจางหลิง โมชี โมชี บทที่หนึ่งไหว้ฟ้าดินสำเร็จ ประเด็นคือแม่งไม่โคตร make sense ตรงที่ว่า มึงรู้ได้ไงว่ามึงจะไปที่นั่นวะ